ชีวิตล่าสุด ‘พิงกี้’ ไปอยู่ไหน ออกมา สาม วันหาย แท้จริงแอบมีบ้านอีกหลัง แอนนาตอบให้แล้วจากกรณีที่ศาลให้ประกันตัวนางเอก พิงกี้ สาวิกา ไชยเดช เมื่อช่วงเย็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังทนายยื่นหลักทรัพย์ ห้า ล้านบาท โดยมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกราชอาณาจักร หากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ให้แจ้งต่อศาลภายใน เจ็ด วัน และให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือนตามที่เสนอข่าวไปนั้น ทำเอาแฟนๆหลายคนติดตามข่าวต่างรอว่าจะได้เห็นสาวพิงกี้ออกมารับงานบ้างหรือไม่ ปรากฏว่าในช่วง สาม วันที่ผ่านมายังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆของดาราสาว ทำให้หลายคนทั้งเป็นห่วง และสงสัยว่าตอนนี้พิงกี้หายไปไหน ทำอะไรอยู่ ล่าสุดแอนนาวรินทร์วัตสัง ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางโลกออนไลน์ให้แฟนๆได้ทราบว่า ติดต่องานพิงกี้ไปล่าสุด ผู้จัดการบอกไม่กล้ารับ ไม่กล้าขยับ น้องไปถือศีล เข้าใจนางเลย คือมันจะมีทั้งคนที่จับผิด และคนที่ให้กำลังใจ แต่ชีวิตยังต้องเดินต่อไป และเพจดังเปิดบ้านอีกหลังพิงกี้พบประกาศขายราคา สิบสอง ล้าน ซึ่งสงสัยพิงกี้และครอบครัวคงรู้ว่าอาจจะได้ไปสู้เลยจำหน่ายบ้านเตรียมไปอยู่ข้างใน ก่อนจะบอกว่านักแสดงชื่อดังคงไม่จำหน่ายบ้านแล้วหลบหนีไปต่างประเทศ พร้อมกับโชว์รูปบ้านที่อ้างว่าเป็นบ้านอีกหลังของสาวพิงกี้ ซึ่งประกาศขายราคา สิบสอง ล้านบาท อีกด้วยเพจโพสต์ตั้งข้อสงสัยบนเพจว่า มีคนบอกว่าพิงกี้ไม่หนีหรอก ได้ประกันตัวออกมาก็หาเงินมาสู้ แต่น่าสงสัยคือตั้งแต่โดนแจ้งข้อกล่าวหาปี สองพันยี่สิบ พิงกี้มีบ้านสองหลัง ที่โชคชัยสี่หนึ่งหลัง และนวลจันทร์หนึ่งหลัง และถูกประกาศขายทันที มีคนบอกว่าพิงกี้ไม่หนีหรอก ได้ประกันตัวออกมาก็เตรียมหาเงินมาสู้คดี แต่มันก็น่าสงสัยคือตั้งแต่โดนแจ้งความตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นั้น บ้านทั้งสองหลังถูกประกาศขายทันที สงสัยคุณพิงกี้และครอบครัวคงเห็นภาพล่วงหน้าว่าอาจจะได้ไปสู้คดีที่ศาล เลยรีบขายบ้าน ขนาดศาลไทยยังเชื่อมั่นปล่อยตัวมาแบบไม่มีกำไร ศาลคงไม่คิดว่าคุณพิงกี้และครอบครัวจะหนีบ้านหรอกเนาะ ในรูปด้านล่างเป็นบ้านพิงกี้อีกหลังที่ประกาศจำหน่ายทันที บ้านหลังนี้ สิบสอง ล้าน ก็ใหญ่กว่าเดิมเยอะ แต่ก็ยังไม่สมฐานะคุณพิงกี้อยู่ดี งานนี้เรียกว่าต้องคอยติดตามทุกสถานการณ์เลยทีเดียว